กินข้าวตามร้านไปคาเฟ่อะไรเงี้ย
ครับ
คือเวลา
เอ้ยเดี๋ยวพี่เล่าให้ผมฟังนิดนึงไอตอนคาเฟ่สมัยก่อนนี่เป็นยังไงอ่ะมันเห่าเรื่อยๆเหรอหรือว่า
เห่าเห่าเวลาพนักงานเขามารับออเดอร์มาเสิร์ฟมาอะไรเงี้ย
เดินมาที่โต๊ะถูกไหม
จะเห่าแล้วก็คนที่มา
ครับ
ใช้บริการเหมือนกันมา
เดินผ่านโต๊ะเราเดิน
เดินผ่าน
โต๊ะ
เฉียดเดินนั่งใกล้
ใกล้ๆกัน
ใช่
แต่ก่อนเห่าเดี๋ยวนี้ล่ะยังเห่าอยู่ไหมหรือว่าน้อยลงเฉยๆ
เห่า เดี๋ยวนี้ ไม่เห่าค่ะ
หยุดเลย
เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแบบเยอะมากเลยครับ
ใช่
แล้วพี่ได้ชมเขาไหมเหมือนกับว่าให้เขามั่นใจไหมว่าเขามาถูกทางแบบอย่าง
ชมค่ะ
ชม
เก่งมากก็ชม
ชม
เรื่อยๆถูกไหม
ใช่
โอเคแสดงว่าพี่มาถูกทางแล้วพี่แสดงว่าจังหวะที่พี่ใส่อะถูก
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
เรื่องทานข้าวนอกบ้านเรื่องคาเฟ่เนี่ยคือแบบว่าให้แบบเกือบเต็ม10คะแนนเลย
ปลดล็อกไปแล้ว
ใช่
ระดับหนึ่ง
ใช่
มีความสุขขึ้น
ใช่
ดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นเยอะเลยครับ
คือเดิมเหมือนกับว่า พนักงานจะมาเสิร์ฟอย่างเงี้ยก็ต้องเอาอันเนี้ยหลบให้ไม่เห็นหน้าไม่เห็นเขา
คือเราเอาน้องหมาเราหลบ
ใช่ค่ะให้ไม่เห็นเขาแล้วบางทีก็แบบว่าให้พ่อเขาอยู่รับของไปแล้วก็จูงไปข้างนอกอะไรเงี้ย
ใช่
อ๋อหมายถึงพี่ต้องเอาน้องหมาไปที่อื่น
เพื่อหลบเขา ใช่
แล้วให้พ่อเขาสั่งออเดอร์ให้เรียบร้อยแล้วก็พอสั่งเสร็จก็เข้ามา
ใช่ ใช่
เดี๋ยวนี้สามารถอยู่ได้เนาะ
อยู่ได้เลย
ได้ค่ะ
โอเค
พี่พนักงานเขาก็มาแบบเอ๊ะเอ๊ะเงี้ยถ้าอยู่กับพื้นแล้วใส่สายจูงเงี้ยก็เขาก็ไปยืนมองไปอะไร
หยอกเอินได้แล้ว
รู้สึกเก่งมาก
ถูกไหมก็คือแสดงว่าสมัยก่อนเนี่ยใครจะมาแบบเอ็นดูเขามายอกแยกยอกแยกเนี่ยจะมีอาการ
ใช่
ไม่ได้เลย
โอ้ไม่ได้เลยมองมองหน้าคือไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย แสดงว่าจริงๆพี่เก่งนะผมต้องชมว่าพี่เก่งนะพี่ปลดล็อกน้องเองได้นะ อ๋อแสดงว่าที่พี่ไปเรียนมาครูนึงถูกไหม ที่ผมถามงี้เพราะผมจำได้ว่าพี่ไปเรียนมาครูเด็กผู้หญิงคนนึง
ค่ะ
เนาะโอเคแต่เดี๋ยวพี่ส่งการบ้านผมอยากรู้ว่าตอนเนี้ย leader walk เนี่ยเขาเดินตามเนี่ยต้านไอ้แขกแขกที่พี่พูดอ่ะมันอาการกี่เปอร์เซ็นต์เนาะแล้วเดี๋ยวเราสั่งคอยกันแล้วเดี๋ยวดูหน้างานว่าภาษาร่างกายที่เขามอง eye contact อ่ะเยอะหรือน้อยเนาะ leader walk คือยังไงก็สายแดง
เป็นสายนี้ใช่
โอเคอ่ะถ้างั้น leader walk ก่อนแล้วกันส่งการบ้านก่อนผมอยากเห็นเนาะ <laughs> เพราะถ้ามันถือทุกที่อ่ะแต่นี่มันถือเฉพาะในนั้นโอเคไม่ผ่านอ่ะเราสังเกตหูทีครับหู
เขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยค่ะที่บ้า
หูเหรอพี่หูสามเหลี่ยม
นหูเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย
จริงเหรอหูกลางเงี้ยเหรอสามเหลี่ยมเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
แสดงว่าน้องหมาเหมือนรู้มากทำไปงั้นๆนะถ้าหูอย่างนี้นะอ่ะในนี้องศาได้อยู่
คือเหมื อนถ้าคนที่ฝึกคนแรกอ่ะ เขาจะหูแบบนี้พอ
จะโดนแบบนี้
คนที่สองเขาจะเริ่มลู่
<laughs> เหมือนได้อานิสงส์ โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ลองส่งการบ้านผมดูครับอ่ะหนึ่งสองไปเลยเริ่มเลยแต่หูได้เลยนะ พี่ต้องต่ำนิดนึงครับดึงต่ำนิดนึงน้องหมาจะได้ไม่เจ็บ เอ้ยมันเหมือนมันรักไก่พี่อ่ะพี่เดินมาเลยเดินมาเลย มันเหมือนมันนั่งยองยองนั่งยองยองเหมือนแบบเหมือนอารมณ์พี่หมุนมันมาเลยเหมือนอารมณ์คานอ่ะ มันเหมือนหมอบคานนะแต่นี่มันแบบ เอาพี่มาอันนี้นะเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคพี่จะได้ท่าประหลาดหนึ่งท่าด้วยรู้ป่ะ อันเนี้ยพี่ลองใส่แกล้งใส่คำว่ายองยองคานยังได้เลยรู้ป่ะ เพราะว่าเหมือนน้องหมาแบบมาอย่างเงี้ยพี่มันอารมณ์เหมือนอะไรรู้ป่ะถ้าเป็นคนนะ มันจะมีหมอบคานอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันเนี้ยมันเหมือนอารมณ์อย่างเงี้ย มันเหมือนจะลากแต่ไม่ลากนะอ่ะถ้าพูดถามผมอีกเหมือนกันถ้าพี่หยุดอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้เก็บเขาร้อยนะ เขาอยู่ข้างจริงแต่ position ไม่ข้างไง อันเนี้ยผมยังให้แต้ม50นะ eye contact สวย คราวนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับเขาไปได้นะพี่ พี่ลองนะครับดึงเขานะดึงยูสุนะ มาใกล้ๆพี่ตรงนี้เว้น space ไฟสักคืบหนึ่ง ดึงเบาๆพี่ดึงต่ำๆดึงเบาๆดึงต่ำๆดึงมาเลยถูก หย่อนถูกถ้าเขาแตะปุ๊บพี่ดึงเขาออกเบาๆเบาๆกัดเลียทับพิงคือการข่มระหว่างฝึกนะถ้ามีการกัดเลียทับพิงคือการฝึกถูกนับ5เรียกชื่อชมครับ
ยุสุเก่งมาก
1 2โอเคหูสวย พี่ลองสั่งคอยสี่ด้านให้ผมหน่อยผมยังไม่ไกด์เนาะพี่เอาที่พี่เข้าใจผมจะได้รู้ว่าจังหวะที่พี่ใส่เป็นยังไง
คอยวางเชือกเลยไหมคะ
ได้หมดเลยครับพี่เอาที่พี่สะดวกครับ
ยุสุคอย เก่งมาก ยุสุคอย
Eye contact สวยนะหูได้อยู่
เก่งมากยุสุคอย
แต่ยกหน้าไม่เต็ม
เก่งมากยุสุคอย
หูได้อะ ผมของี้นึงไหมพี่ผมขอเพิ่มการหน่วงเวลาเนาะผมอยากให้พี่สั่งคอยนะพี่ขยับออกไปใช่ป่ะพี่นับสัก5ในใจแล้วค่อยกลับลองดู
เก่งมาก ยุสุคอย
ขอนับ5นะ
เก่งมาก ยุสุคอย
นับ5ก่อนนะครับแล้วค่อยกลับเนาะ ผมอยากเช็คดูว่า eye contact มันจะเยอะขึ้นไหม
เก่งมาก ยุสุคอย
หูได้เลยแหละ แต่แววตาก็ได้นะ แต่ยกหน้าไม่เต็มเฉยๆได้อยู่เป็นช็อตๆอ่ะ
เก่งมากยุสุคอย
สวยยกหน้าสวย
เก่งมาก
ยูสุคอยพี่ลองเดินไปถึงเส้นนะครับ
ยุสุคอย
ถอยหลังไปที่เส้นเลย เรียกชื่อแล้วให้เรียกเขาไปหานะ ตรงนั้นเลยครับพี่ อีกอย่าให้เขาแวะเขาเราสนใจ ใช่พี่ต้องน่าสนใจมากกว่าสิ่งแวดล้อมชม ได้อยู่ เยี่ยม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 มาเลยมาเลยเดี๋ยวพี่ผู้ชายลองหน่อย ได้ อ่ะแต่คราวนี้ของพี่ผู้ชายผมจะเพิ่มโจทย์ให้เมื่อกี้เรานำ5กันใช่ไหมพี่ออกคอยลำ5เนาะผมขอพี่เป็น10 แต่เราจะเริ่มจาก leader walk ก่อนนะครับ leader walk คือ keyword เนาะ0ไป1 leader walk เนี่ยเป็นตัว proof นะ ผมย้ำอีกทีหนึ่งที่พี่เห็นน่ะเขาเหมือนนั่งยองๆแล้วเดิน ถ้าสมมติพี่ชอบท่านี้นะผมแนะนำว่าพี่รักไก่ว่ายูสุอะไรก็ได้แต่มันไม่มีท่านี้ในบทสารบบนะแต่พี่สาวจะแบบนั่งเดินก็ได้มันอย่างเงี้ย
นะ
มันอย่างเงี้ยตลกดีนั่งยองๆเดินเห็นปะ มันก็ค่อยเถิบมาเรื่อยๆพี่ เนี่ยเดินละ
เนี่ยเขาจะมีจังหวะแบบตึ๊ดนึง
ปึ๊บ พี่อยู่สวยๆนะเก็บ 100% ถูกแล้วหย่อนถูกนับ5เรียกชื่อชมแล้วลูบหัว2ทีแล้วพี่สั่งคอยนับ10นะครับ
ยูสุเก่งมาก
1 2สั่งคอย คอยเลยครับพี่ทิ้งสายเลย คอยนับ10นะ
ยูสุคอย
นับ10เลย เนี่ยพี่สังเกตหูอ่ะหูอ่ะสวย จับแล้วชมนะครับพี่
เก่งมาก
ด้านหลัง10นะครับ
ยูสุคอย
หูได้เลยอ่ะ eye contact มาแล้ว
เก่งมากยูสุคอย
ครบ10แล้วพี่กลับที่เดิมได้เลยนะครับ เพราะเดี๋ยว goal point ของพี่ต้องไปเพิ่มเป็น15จะได้ดึงสติเขาเยอะๆ
เก่งมากยูสุคอย
เดินวนเลย ส่วนวนเดินวนเนี่ยเดินวนแค่รอบเดียวเพื่อเป็นการต้อนนะครับถ้าชัดก็คือรอบเดียวเลย
เก่งมาก
ถอยหลังนะครับพี่
ยูสุคอย
ถึงเส้นเหมือนพี่ผู้หญิงเลยนะครับแล้วค่อยเรียกเนาะ
ยูสุไม่นี่มา
อีก ลังเลแล้ว อีกพี่ชุ ได้เปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า
เร็วยูสุมา
ลังเลแล้วเนี่ย
ยูสุมา
ผมมันลังเล
ถ้าอยู่บ้านเขาจะมีแบบไม่ไปหาพ่อแต่มาหาแม่
เร็วเร็วนี่มาเร็วเร็วลงมาหาป่าเร็ว
วิ่งหาแม่ใช่ไหมครับ
ใช่
ลังเล
ยูสุนี่มาเร็วมาจิ้มจิ้มมาเร็วเร็ว
พี่ลองขยับเข้ามาอีกสัก3ก้าวพี่แล้วเรียก
หาป่าเร็วมาเร็วเร็วเร็ว ไปเร็วมา
พี่ลองขยับมาอีกสักก้าวหนึ่ง
ยูสุมายูสุมายูสุมามานี่ยูสุมานี่ยูสุมานี่
ถึงตัวแล้วชมนะ
เก่งมาก
ที่ผมให้พี่เขาขยับมาพอเขาลังเลเนี่ยระยะมันมีผล ไกลไปหมายถึงไกลไปฉันไม่กล้า หรือมันรู้สึกว่าไม่คุ้ม
ไปเนี่ย
พี่วางตรงนั้นเดี๋ยวผมจะลองสวมบทบาทแทนด้วยผมจะได้เช็คของผมด้วยโทษนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมลองของผมมั่งนะ ดึงเบาๆ จังหวะ1 2 3อย่างนี้ใช่ไหมครับพี่นับ1นับ2ถ้ามันใช่ silent command ปุ๊บเดินเบาๆ เดินไถตูดจริงๆนะเนี่ยผมเล่น แต่ถ้าพี่เดินบ่อยๆจริงผมว่าเขาเดินได้นะ นับ5 1 2 3 4 5ยูสุเก่งมากครับ1 2ยูสุคอย ผมขอนับ15เลย ยูสุเก่งมากยูสุคอย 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 เก่งมากครับยูสุคอย ยูสุมาแล้ว พี่เรียก
ยูสุมานี่มายูสุมานี่มามานี่มา
เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย
เก่งมา
อ่ะ
ก
ถ้าคุณถามผมอ่ะไม่หนีไปหาพี่ไม่มีการเช็คอ่ะผมถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว แต่ด้วยอารมณ์อ่ะมันก็คงจะติดพี่มากแหละถ้าเอาจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้มีปัญหาเลยหรอก ใจอ่อนคืออะไร ตัดให้มันไม่ถึง3 เมตร แต่ผมก็ลองขากลับอ่ะสักครึ่งทางอ่ะผมลองใจแข็งดูดึงแรงขึ้นอ่ะมันมีจังหวะลุกได้นะ
ใช่ค่ะอืม
ถ้าสมมุติว่า ไม่รู้อ่ะอันเนี้ยพี่ลองหนักมือบ้างเบามือบ้างครับเอาจนกระทั่งเดินตามได้เป็นท่าเดินตามอ่ะผมว่าเคลียร์กว่านี้ หมายถึงว่ายูสุเขาจะเคลียร์กว่านี้
สมมติว่าตอนที่กลับไปอะครับประมาณ4-5ครั้งแรกอ่ะเขาจะเบรกแบบเบรกหนักมากเลย
ครับ เดี๋ยว4 ครั้งแรกคืออะไรอ่ะ
ที่4วันแรก
อ๋อ4 วันแรกอ๋อ
ที่เราฝึกจูงครับเขาจะเบรกแบบไม่ยอมเดินแบบเมื่อกี้เลย
อ่ะฮะ
แล้วทัดทัดทัดตลอดเลยแต่ว่ารู้สึกว่าแบบ3-4ครั้งหลังล่าสุดที่ก่อนมาเนี่ย
ถ้าเราทำต่อเนื่องไปอีกเบรกสักระยะหนึ่ง
ใช่เขาจะมีจังหวะที่ลุกเดินตามบ้าง ใช่ครับแต่ไม่ตลอด
แสดงว่าลุกเดิน แต่ว่าก็มีเป็นช่วง
เป็นช่วงๆครับ
ค่ะ
ๆแล้วเวลาเขาเดินตามเนี่ยแล้วอยู่ๆเขากลับมานั่งแถดมีไหมพี่
มี
มี
ก็ไม่ลุกก็มี
ใช่
อ๋อ
อย่างเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยค่ะจะแบบถัดไปแล้วก็พอวนกลับอย่างเงี้ยเดินตามพอใกล้ๆจะถึงเส้นปุ๊บถัดต่อ
ก็จะเดินห้าหก ห้าถัดแล้ว
อ๋อโอเคถ้าอย่างนี้ผมแนะนำว่า เรากฎกติกาของเราคือ leader walk คือเช้าและเย็นถูกไหมพี่ระหว่างวันบ่ายๆเนี่ยผมอยากให้พี่ใส่ช่อง skill ลงมานิดนึงใช้สายผมมาคล้องใส่ของคล้องนะแล้วพี่เอาของกินที่ยูสุเขาชอบอ่ะให้เขาเดินตามนิดนึงโดยใช้สายผมอ่ะถือไว้ด้วย เหมือนหลอกช่อง skill เขา
จับจับสั้นๆจับสายสั้นๆอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ่ะยาวๆก็ได้พี่เอามัทแมนที่มันไม่ลากพื้นนะครับแล้วพี่เอาขนมหรือของล่อให้เขาดมแตะที่จมูกนะสุนัขเวลาดิวเนี่ยดิวที่จมูกไม่ใช่ดิวที่ปากแตะที่จมูกถ้าเขามันน่าสนใจอ่ะสมมติเขาเดินตามก้าวหนึ่งอ่ะยูซุปเก่งมากชมก่อนแล้วพี่ปล่อยขนม โดยเอาสายผมคล้องด้วยนะในช่วงบ่าย2 ก้าวปล่อยขนม3 ก้าวปล่อยขนม ให้เขาเอาช่อง skill อ่ะให้เขาจำจากช่อง skill จากสายแดงเนี่ย ไปบวกกับ leader walk แต่เวลาพี่ฝึกช่อง skill พี่ห้ามกลับหลังหันไปท่า leader walk นะ เป็นท่าเดินตรง แยกออกให้ชัด
ครับ
leader walk ห้ามใช้ขนมแม้แต่ชิ้นเดียว แต่ไอที่ผมบอกให้พี่ใส่สายผมเนี่ยแล้วในช่วงบ่ายอ่ะเพราะน้องหมาจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่การเดิน leader walk มันเป็นการฝึกเดินในสายจูงแล้วเวลาทำอ่ะผมแนะนำว่าทำครั้งหนึ่งหรือเซตหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 5-10 ครั้ง หมายถึงว่า 5-10 ขนม 5-10 ชิ้น สมมติ10 ชิ้นแล้วมันใช้เวลาแค่2 นาที หมดแล้วหมดเลยยูสุเก่งมากชมเขาหน่อยแล้วปล่อยและอีกครึ่งชั่วโมงพี่ทำใหม่ อย่าทำต่อเนื่องเพราะว่าต่อเนื่องเนี่ยแล้วสมมติจังหวะมันผิดหรือยูสุไม่สนุกอะ รอบหน้าเวลาพี่ทำอะมันจะไม่ทำแล้วแต่เมื่อกี้ผมก็จับได้เขาก็ไม่มีอาการเหวอนะเพราะตอนแรกผมเข้าใจว่าตอนที่ผมชมตรงนั้นมันควรจะมีอาการเหวอคือแบบอย่างเงี้ย ผมจับมันก็แบบเฮ้ยมันก็เฉยๆนะเฮ้ยจังหวะพัฒนาการมันดี
แล้วก็เวลาที่พี่เซเว่นเขามาเล่น
อ่ะเป็นไงพี่อ่ะเดี๋ยวนั่งคุยกันเลยครับขึ้นนะเพราะว่าครั้งแรกๆเนี่ยผมจำได้ว่าอยู่กับพี่นี่แบบกลัวลนลานเลย
เขา ใช่ค่ะ ไปกับเพื่อนแต่ว่าเขาก็จะแยกจากเพื่อนนิดนึง
เดินหาบ้างแต่ไม่ใกล้มาก
คือ ให้ห่างให้ห่างเพื่อนแต่ก็ไม่ได้แบบเหมือนครั้งแรกที่เบรกไม่เดินเลย
ก็เดี๋ยวพี่ลองค่อยๆดูแล้วกันเพราะผมว่าผมกลัวเขาอย่างนี้คือถ้ามุดพี่ทำให้เขาเดินไม่ได้ผมกลัวเขาติดนั่งเดินแบบรัสเซีย <laughs> นั่งยองๆแล้วเดินอ่ะมันกลายเป็นแบบ นะ ลองดูพี่มีอะไรถามก่อนไหมแต่พี่ทำดีมากเลยนะเก่งมากเลยอ่ะทั้งคู่เลยอ่ะ
สั่งอะไร
ไม่มีเนาะแต่ถ้ามีเรายังโคคุยกันได้นะพี่โทรมาปรึกษาได้
ครับ
นะครับ เย้
Bad boys, what you gonna do?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy
ด็อกกี้โปรพาสเหมาะสำหรับสุนัขอายุ 1 ปีขึ้นไป โปรตีน 24 รสแกะบาร์บีคิวท้าให้ลองครับ